เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมตัวทานกันได้เลยนะคะ ปลาดุกผัดเผ็ดถั่วฝักยาวค่ะ หอมๆ อร่อยอร่อยเลย น้ำมันที่เหลือจากการทอดปลา เอามาผัดกับพริกนะคะ พริกแกงอันนี้พี่ซื้อมาสิบบาทเยอะจังเลย ทำไมมันเยอะขนาดนี้จะต้องเผ็ดแน่ๆเลย ตอนนี้เราจะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ อ่อนถึงปานกลาง ไม่ต้องอ่อนมากเกินไปนะคะ ก็ปานกลางแหละค่ะ เพื่อที่จะผัดพริกให้เขาสุกก่อน ถ้าไฟมันแรงเกินไปมันจะไหม้ซะก่อนสุกนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เวลาผัดพริกแกงเราต้องหยอดน้ำผสมลงไปด้วย ทีละเล็กละน้อยนะคะ ไม่ใส่เยอะ ที่เราจะต้องใส่น้ำเพราะต้องกระจายกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นก็สำคัญกับอาหารนะคะ ถ้ากลิ่นไม่หอมนะ รสชาติอร่อยยังไงมันก็ไม่น่าทานหรอกค่ะ ว่าแล้วน้ำพริกมันก็เยอะเกินไปจริงๆด้วย เดี๋ยวพี่จะตักออกซะหน่อยนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็เอาไปผัดกันต่อเลยค่ะ นี่ตักออกไป ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆให้หอมเลยนะคะ ค่อยๆผัด ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนพริกเขาสุกแล้วก็หอมดี ทุกอย่างเข้าที่พริกสุกหอมเข้าที่ดีแล้ว เราก็เตรียมใส่เครื่องปรุงกันได้เลยค่ะ เครื่องปรุงของพี่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ พี่ก็จะใส่น้ำตาลทรายเยอะหน่อยนะคะ เมนูนี้พี่ใส่ลงไปก่อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะไม่ต้องเค็มมากนะคะ เมนูนี้เราจะออกหวานนำหน่อยๆถึงจะอร่อยค่ะ ตกลงน้ำตาลทรายพี่ใส่ไปเกือบสองช้อนโต๊ะนะคะ ก็ทุกคนชอบแบบไหนก็ ก็ ก็ใส่ตามนั้นนะคะ แต่พี่เป็นคนชอบหวานไง พี่ก็เลยใส่ออกหวานนิดนึง แต่พี่ว่าผัดเผ็ดปลาดุกต้องออกหวานนิดนึงนะคะ ถึงจะอร่อย ตอนนี้กลิ่นคละคลุ้งไปหมดเลยหอมค่ะ หอมมากๆ หอมจริงๆ เสร็จแล้วพี่ก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปผัดก่อนนะคะ ถั่วฝักยาวใส่ก่อนนะคะ เมนูนี้ผัดให้เขาเข้ากับน้ำมันอย่างดีเลย ถั่วฝักยาวต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ หั่นล้างให้สะอาด แล้วพี่ก็จะปิดฝาไว้เพื่อที่จะให้ถั่วฝักยาวเขาระอุและสุกเร็วขึ้น พอถั่วฝักยาวสุกดีแล้ว พี่ก็จะเตรียมตัวเอาปลาดุกที่เราทอดไว้ลงมาใส่ลงไปแล้วคนไปได้เลยนะคะ อันนี้นี่ค่ะ รู้สึกน้ำจะน้อยไปนิดนึง พี่ขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ อย่าเยอะนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำแกงเขาละลายแล้วเข้ากับเนื้อปลาดุก ปลาดุกเราอย่าผัดนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่กรอบ เราต้องการคงความกรอบของปลาดุกแล้วก็ถั่วฝักยาวไว้นะคะ ผัดวิธีนี้แหละจะคงความกรอบและความสดของผักเอาไว้ของปลาดุกด้วย ใส่ใบมะกรูดด้วยค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดในเมนูนี้อย่าใช้ใบมะกรูดแก่นะคะ เราจะใช้ใบมะกรูดอ่อน เพราะเราจะทานใบมะกรูดไปด้วย ถ้าใส่ใบมะกรูดแก่มันจะขมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปตักใส่ภาชนะเตรียมรับประทานกันได้เลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆ หอมจริงๆ รับรองพี่ว่าเมนูนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ